สวัสดีค่ะ โหรส่วนตัวค่ะ กลับมาพบกับคำพยากรณ์แบบสรุปเน้นๆนะคะ ของชาวราศีกันย์ค่ะ ประจำเดือนพฤศจิกายน ปี สองห้าหกห้า กันค่ะ ผู้ที่เกิดในช่วงวันที่ สิบเจ็ด กันยายน ถึง สิบหก ตุลาคมนะคะ ขอบคุณมากๆนะคะ ทุกๆคนที่เข้ามารับฟังค่ะ ฝากทุกๆคนค่ะ ช่วยกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์นะคะ เป็นกำลังใจให้กันด้วยค่ะ เรามาเริ่มกันเลยนะคะ คำพยากรณ์ของเดือนพฤศจิกายนของชาวราศีกันย์ค่ะเดือนแห่งความสมบูรณ์ค่ะ และพูนสุข การอำนวยอวยพรชัยให้โชคลาภและความสำเร็จนะคะ งานบันดาลเงิน เงินบันดาลความสุขนะคะ มาเริ่มกันที่การงานกันเลยค่ะ ชาวกันคะ เดือนพฤศจิกายนมีเกณฑ์ทางดวงชะตาที่ดีมากค่ะ มีบุญบารมีและความร่มเย็นเป็นสุขนะคะ ดวงดาวให้การคุ้มครองภัยให้แก่ดวงชะตาเป็นอย่างดีค่ะ และยังมีการอำนวยอวยพรชัยโชคลาภ ดึงดูดแต่สิ่งดีๆ โอกาสดีๆเข้ามาสู่ชาวกันทั้งนั้นเลยนะคะ เดือนนี้ความสำเร็จความสมบูรณ์และพูนสุขกันค่ะ โดยเฉพาะในเรื่องของงานและความรักนะคะ ก็รวมไปถึงเรื่องของการเงินการทองด้วยค่ะ จะมีความอุดมสมบูรณ์ด้วยนะคะ มาเรื่องของการงานกันเลยนะคะโอกาสทางการงานในเดือนนี้จะดีและเยอะด้วยนะคะ ลองสังเกตดูได้ค่ะ งานค้าขายหรืองานอะไรก็ตามค่ะ ที่ทำกันเป็นกลุ่มเป็นทีมค่ะ หรือชักชวนกันมาทำอะไรก็ตามค่ะ พวกงานระยะสั้นหรือทำงานเป็นจ็อบๆไปเรื่อยๆนะคะ รวมไปถึงงานในลักษณะที่ต้องมีการติดต่อการเจรจาค่ะ หรือต้องไปเดินทางออกไปหาลูกค้าไปทำงานนอกพื้นที่เหล่านี้ค่ะ ต่างก็จะมีความสำเร็จดีทั้งนั้นเลยนะคะอีกทั้งค่ะ เป็นคนมีเสน่ห์มีเมตตานะคะ ผู้หลักผู้ใหญ่นะคะ รักใคร่เอ็นดูค่ะ มีเสน่ห์กับต่างเพศจะเด่นมากๆเลยนะคะ เน้นเลยนะคะ คนโสดจะมีโชคเป็นสัตว์สองเท้าเข้ามาด้วยซ้ำไปในเดือนนี้ค่ะ หรือจะได้รับราบจากต่างเพศด้วยนะคะ ยิ่งเวลาคุณไปดีลงานไปคุยงานไปติดต่องานค่ะ ที่เกี่ยวข้องกับต่างเพศนะคะ คุณจะได้รับการตอบกลับที่ค่อนข้างจะดีมากๆเลยค่ะ อาจจะได้รับการ service ค่ะ ที่มากกว่าปกติ และก็ดีกว่าข้อตกลงต่างๆที่พูดคุยกันมานะคะ เรียกได้ว่าของแถมของโปรโมชั่นค่อนข้างที่จะเพียบกันเลยทีเดียวค่ะ ผู้หลักผู้ใหญ่เอ็นดูค่ะ เหมือนกับว่าดวงชะตาคุณได้รับการคุ้มครองดีเลยค่ะ และก็เข้มแข็งมากเลยนะคะ มีผู้หลักผู้ใหญ่ที่เป็นฝ่ายผู้หญิงค่ะ หรือเป็นคุณแม่คุณก็ได้ค่ะ ที่คอยให้การช่วยเหลือและ support อยู่นะคะ อีกทั้งอะไรที่เหมือนจะได้กับไม่ได้ค่ะ อะไรที่เหมือนไม่ได้กับจะสำเร็จขึ้นมาซะอย่างนั้นนะคะ ทั้งแรงและเข้มแข็งมากๆเลยนะคะ เอาลองไปสังเกตดูค่ะ ชาวกัน พฤศจิกายนจะมีความมุ่งมั่นแรงมากค่ะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องอะไรก็ตามนะคะ หากคิดจะลุย หากคิดจะทำ แล้วเอาให้ได้เลยค่ะ มั่นใจตัวเองแบบสุดๆเลยนะคะ แทบจะไม่ฟังใครเลยนะคะ แต่จุดที่เป็นจุดอ่อนของพวกคุณก็มีเช่นกันค่ะ จะบอกว่าโอเคละค่ะ โอกาสและจังหวะมาดีค่ะ แล้วจุดที่ต้องพึงระมัดระวังก็ยังมีอยู่ด้วยนะคะ ความไม่รอบคอบนี่แหละค่ะ ขาดการคิด ขาดการไตร่ตรองให้ดีให้ถี่ถ้วนเสียก่อนนะคะ หรือเรียกว่าเร็วแต่ไม่รอบคอบนั่นแหละค่ะ ยังไงก็ระมัดระวังความเสียหาย อาจจะเกิดขึ้นได้นะคะ โดยเฉพาะความเสียหายในเรื่องของการเงินการทองหรือผลประโยชน์ของคุณนั่นแหละค่ะ และความมุ่งมั่นเชื่อมั่นในตัวเองนั้นสูงเกินไปค่ะ ไม่ฟังเสียงเตือนกับคนรอบข้าง ไม่เคารพความคิดของบริวารคนในทีมก็ตามนะคะ จุดนี้ล่ะค่ะจะทำให้การงานในลักษณะเป็นกลุ่มเป็นทีม จะเกิดปัญหาขึ้นมาได้นะคะ และอีกเรื่องนึงค่ะ ดีได้แต่อย่าเด่นนะคะ ไม่มีใครอยากเห็นคนเด่นเป็นคนดีนะคะ ก็ระมัดระวังพวกขี้อิจฉาขี้นินทาลับหลังอะค่ะ เอ่อชอบพูดให้ร้ายทำให้คุณเสียหายนั่นละค่ะ คือต่อหน้าเป็นอีกแบบนึง แต่ลับหลังเป็นอีกแบบนึงนะคะ เห็นเขาพูดดีนะคะ เจรจาดีก็นึกว่าเห็นอกเห็นใจเราที่ไหนได้นะคะ มาขอยืมตังค์ซะอย่างนั้นละค่ะ ไม่ชอบไม่ชอบเลยนะคะ ยิ่งด้วยแล้วค่ะ พวกที่เข้ามาพูดตัดกำลังใจ ตัดทอนความมั่นใจของคุณเองนั่นแหละค่ะ ที่เข้ามามีแน่ๆค่ะในเดือนนี้นะคะ กลัวนั่นกลัวนี่ ระวังนั่นระวังนี่ บอกให้เราระมัดระวังจนไม่กล้าที่จะไปไหนมาไหนเลยทีเดียวค่ะ ยืนดูโอกาสผ่านออกไปผ่านรอยออกไปเฉยๆนั่นแหละค่ะ สิ่งเหล่านี้ล่ะค่ะ จะเข้ามาขัดใจคุณอยู่บ้าง ก็เป็นองค์ประกอบภายนอกนั่นแหละค่ะ ถึงอย่างไรก็เชื่อว่าชาวกันจะไปถึงฝั่งฝันได้นะคะ ดังนั้นนะคะ ไม่ว่าจะเรื่องอะไรก็ตาม เชื่อว่าชาวกันนั้น มุ่งมั่นผลักดันจนเกิดความสำเร็จขึ้นมาได้ค่ะ ขออย่างเดียวค่ะ อย่าไปยุ่งเกี่ยวกับเรื่องของการผิดกฎหมายอะไรที่เสี่ยงๆหรืออะไรที่ตัวเองไม่ถนัดเท่านั้นเองนะคะ มาต่อกันที่การเงินกันเลยค่ะ ส่วนการเงินชาวกันค่ะ เดือนนี้เหมือนกับมีคนจ้องจะฉกเงินของคุณอยู่นะคะ เขาอยากจะได้ผลประโยชน์ของคุณอยู่ค่ะ ฉะนั้นเรื่องของเงินของทองนะคะ ต้องไต่ตองให้ดีนะคะ เพราะมีโอกาสที่จะเสียเปรียบนะคะ มีโอกาสที่จะได้เสียเงินไปกับสิ่งที่ไม่ควรจะเสียอยู่ค่ะ การเดินทางขับรถขับรานะคะ พวกใบส่งใบสั่งเนี่ยให้ระวังด้วยนะคะ แม้แต่เรื่องของคดีความเรื่องอะไรก็ตามค่ะ ที่ไม่ควรจะเสียออกไปนะคะ รวมไปถึงนะคะ การถูกหยิบยืมค่ะ การเงินการทองนั่นแหละค่ะ ให้ไปแล้วเท่ากับให้เลยนะคะ บางทีเขาก็ไม่ได้คิดว่าคุณช่วยด้วยซ้ำไปค่ะ กว่าจะได้คืนก็ปวดหัวเลยนะคะ เผลอๆไม่ได้คืนเสียด้วยซ้ำไปค่ะ เรื่องเงินเงินทองทองเป็นไปได้ช่วงนี้งดให้ยืมเลยค่ะ งดร่วมหุ้นลงทุนไปก่อนจะเป็นการดีนะคะ ตุลาคมพฤศจิกายนช่วงนี้นะคะ รายรับรายได้กลับมาหาได้ง่ายทำได้คล่องขึ้นแล้วล่ะค่ะ คือชาวกันค่ะต้องแยกให้ออกก่อนนะคะ ว่าระหว่างรายรับรายจ่ายแล้วก็ความเสี่ยงที่ควบคุมไม่ได้ มีสามแบบสามอย่างด้วยกันค่ะ รายรับนะคะ ดีนะคะ งานต่างๆก็ยังบันดาลเงินได้ดีอยู่ค่ะ ยังคงมีโชคในเรื่องของการเงินการทอง การหารายได้ดีอยู่ค่ะ สร้างรายได้ให้กับตัวเองได้ดีอยู่นะคะ ถึงแม้รายจ่ายเองจะยังเยอะพอๆกันนะคะ รายจ่ายไฟบังคับ รายจ่ายไปกับคนภายในบ้านนี่ล่ะค่ะ คนที่ทำงานในระบบกงสีหรือการลงทุนร่วมกันกับคนในบ้านกับเราญาติญาติอยากจะให้ระมัดระวังเรื่องส่วนแบ่งให้ดีนะคะ ช่วงนี้ญาติญาติจะนำความกังวลใจในเรื่องเงินเงินทองทองเข้ามาให้ได้อยู่นะคะ จะเป็นอย่างนั้นละค่ะ พวกโอกาสทางการงานการเงินเข้ามาดีนะคะ แต่จะวุ่นวายนะคะ ในเรื่องพวกผลประโยชน์ทรัพย์สินเงินทองพวกนี้ละค่ะ เข้ามายุ่งยากยุ่งเกี่ยวอยู่นะคะ โดยเฉพาะกับคนใกล้ตัวค่ะ อย่าไปผูกเวรจองกรรมอะไรกันเลยนะคะ ต่างฝ่ายก็ต่างไม่ยอมกันค่ะจากคนสนิทกลับกลายเป็นศัตรู กับคนที่เคยไว้ใจกับต้องกลับกลายมาเป็นคนไม่ซื่อซะอย่างนั้นละค่ะ ต่างฝ่ายก็ต่างจะเสียหายกันไปใหญ่นะคะ คำแนะนำนะคะ ให้ชาวกันนั้นนะคะ ถอยก่อนนะคะ อโหสิกรรมค่ะ เลิกจองเวรต่อกันนะคะ คิดว่าได้ชดใช้กรรมไปแล้วค่ะ แล้วด้วยอานิสงส์นี้นะคะ ถ้าใจคุณเป็นกุศลค่ะ เรื่องราวจะพลิกนะคะ จากร้ายกลายเป็นดีค่ะซึ่งกระบวนการนี้จะอยู่ในช่วงประมาณระหว่างปลายพฤศจิกายนถึงธันวาคมนี้ละค่ะ แล้วก็เข้ามาประมาณกลางๆธันวาคมสถานการณ์จะเริ่มพลิกกลับมาดีขึ้น ดีขึ้นไปเรื่อยๆสำหรับผู้ที่มีความขัดแย้งอยู่นะคะ แนะนำไว้นะคะ มาต่อกันที่ความรักกันเลยค่ะ ส่วนความรักในเดือนนี้ค่ะสำหรับคนโสดก็บอกไปแล้วค่ะว่าคนโสดจะมีโชคทางความรักนะคะ จะเป็นคนที่คุณกำลังดีลงานอยู่นะคะ หรือกำลังติดต่องานอยู่นั่นแหละค่ะ เป็นคนที่อาจจะเคยรู้จักกันมาก่อนด้วยซ้ำไปค่ะ หรือมีช่วงหนึ่งที่ห่างหายกันไปนะคะ แล้วจู่ๆก็โคจรกลับมาพบกันอีกครั้งหนึ่งโดยบังเอิญค่ะ เหมือนเป็นพรหมลิขิตใช่ไหมนะค่ะ จัดสรรให้เรามาเจอกันอีกครั้งนะคะ ก็เป็นคู่กันแล้วก็ไม่แคล้วกันหรอกนะคะ ส่วนคนมีคู่แล้วค่ะ ยังคงมั่นคงดีอยู่นะคะ ถึงแม้อาจจะมีอึมครึมกันอยู่บ้างค่ะ ก็ขอแนะนำอย่าให้มีปัญหาภายนอกเข้ามาทำลายความสัมพันธ์ของคนภายในครอบครัวก็แล้วกันค่ะ ชาวกันต้องแยกให้ออกค่ะ ระหว่างเรื่องภายนอกกับเรื่องภายในนะคะ เช่นปัญหาทางการงาน ปัญหาภายนอกบ้านอย่างนี้นะคะ เก็บไว้ที่ทำงานหรือภายนอกนะคะ อย่าเอามาที่บ้านค่ะ ถ้าเอากลับมาที่บ้านนะคะ ก็ต้องเหวี่ยงใส่กันแบบนี้ละค่ะ ความสัมพันธ์ก็จะเหมือนกับดิ่งลงเหวเรื่อยๆไปเลยค่ะ ไม่ควรทำเลยนะคะ หรือไม่ค่ะ ผู้ใหญ่นะคะ ญาติญาติไม่ฝ่ายคุณก็ฝ่ายเขาละค่ะ ที่พยายามมายุ่งเกี่ยวภายในความสัมพันธ์ของพวกคุณสองคนนะคะ เอ่อ มันก็มีอยู่นะคะ เพราะถ้าคุณสองคนเองนะคะ ก็แค่คนสองคน เป็นครอบครัวเล็กๆ ไม่น่าจะมีปัญหาอะไรหรอกค่ะ แต่เมื่อมีคนภายนอกเข้ามายุ่งเกี่ยวละค่ะ ให้ระมัดระวังเลยนะคะ บ้านจะแตกเอาได้ง่ายเลยนะคะ ระวังด้วยนะคะชาวกัน มาต่อกันที่สุขภาพกันเลยค่ะ ส่วนสุขภาพของชาวกัน โดยทั่วไปก็ไม่มีอะไรมากหรอกนะคะ แค่อากาศเปลี่ยนแปลงค่ะ จะทำให้ความสมดุลในร่างกายปรับเปลี่ยนไม่ทันเท่านั้นเองนะคะ อาจจะเป็นไข้เป็นหวัดเจ็บป่วยไม่สบายเล็กๆน้อยๆค่ะ กินยาเองก็หายไปเองได้นะคะ อุบัติเหตุไม่มีเกณฑ์อะไรค่ะ มาสรุปประเด็นกันค่ะ ชาวกันคะ โอกาสดีงานดี แต่มักจะมีความเดือดร้อนของคนอื่น หรือคนอื่นนั่นแหละค่ะ นำความเดือดร้อนเข้ามาให้ค่ะ เป็นประมาณนั้นล่ะค่ะ ชาวกันก็ปิดหูปิดตาปิดวาจาไปนะคะ ทำในส่วนของตัวเองให้ดีเท่านั้นเองพอค่ะ เชื่อว่าพฤศจิกายนความวุ่นวายจะไม่มีอะไรมากมายหรอกนะคะ ขอให้การงานมีความสำเร็จค่ะ มีเงินมีทองใช้ตลอดกันทั้งเดือนเลยนะคะ คิดสิ่งไหนหวังอะไรก็ขอให้สำเร็จค่ะ ขอให้เทวดาคุ้มครอง แคล้วคลาดปลอดภัยทุกประการเลยนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะที่เข้ามารับฟังฝากทุกๆคนนะคะ ช่วยกดติดตามกดไลค์กดแชร์นะคะ เป็นกำลังใจให้กันด้วยค่ะ และทั้งหมดนี้ค่ะก็คือของชาวราศีกันย์ค่ะ ที่ช่องโหรส่วนตัวนะคะ ได้หยิบยกประเด็นขึ้นมาเพื่อเตือนให้ระมัดระวังแล้วก็วางแผนกันล่วงหน้าค่ะ ขอให้ผู้ฟังมีความสุขนะคะ สมหวังทุกประการค่ะ ดูแลสุขภาพกันด้วยนะคะ ช่วงนี้อากาศเปลี่ยนแปลงหนักมากค่ะ บอกว่าจะเข้าหน้าหนาวแล้ว แต่ก็ยังมีแดดนะคะ แล้วก็มีฝนด้วยค่ะ มาบางจังหวะก็มีฝนด้วย โอ้ อากาศเปลี่ยนแปลงหนักมากนะคะ ต้องดูแลตัวเองดีค่ะ เป็นห่วงมากๆเลยนะคะ โหรส่วนตัวจากคุณความสุขค่ะ แล้วเรามาเจอกันใหม่ใน อี พี ต่อไปกันนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ สวัสดีค่ะ แล้วก็บ๊ายบายค่ะ ทุกๆคน